สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับ ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิป กดคนละไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมคอมเมนต์ใต้ภาพเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพนะครับ มาดูวันนี้อีกกล้วยไม้อีกหนึ่งชนิดเลยนะครับผม กล้วยไม้ที่ทนแดด ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทย ปลูกยังไงก็รอดค่ะตัวนี้ เอื้องผึ้งหลวงนะฮะ เอื้องผึ้งหลวงในตำนาน ใบเยอะแน่นมากครับผม อันนี้เป็นกล้วยไม้ที่ได้มาจากประเทศพม่าประเทศเพื่อนบ้านของเรา ดอกจะสีเข้มสวยนะฮะ ผึ้งหลวงเซตนี้ได้มาจากพม่านะครับ <coughs> ใครสนใจนะ ดอกสีเหลืองสวยอลังการดอกเหมือนรวงผึ้งค่ะ เวลาเขาออกดอกมันจะเหลืองอร่ามสวยเลยนะฮะ เอาไปเกาะติดต้นไม้ได้เลย หรือปลูกใส่กระถางก็ได้นะครับผมเอื้องผึ้งหลวงนะครับ ไม้ป่าแท้ธรรมชาติ ดอกหอมอ่อนๆนะครับผม วันนี้ผมมาจัดโปรโมชั่นนะครับผมราคานะครับ1กิโล500 บาท ขอค่าส่ง 50สำหรับใครที่เอา1กิโล1กิโล500 บาท ขอค่าส่ง 50 งานไม่ได้ขี้เหร่นะฮะ มีต้นเล็กต้นใหญ่ปะปนกันไปนะครับผม พิเศษเลยใครอยากได้ 5กิโล2,000 5กิโล2,000 ส่งฟรีนะครับผม 5กิโล2,000 ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับ พิเศษเลย 10 กิโลผมคิดให้ไปแค่ 3,800 บาทรวมส่ง ถ้าใครรับ 10 กิโลเพียง 3,800 บาทรวมส่ง เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องผึ้งหลวง 1 กิโลได้เยอะไหมผมชั่งให้ดู มันก็จะมีไม้ที่แบบเป็นกอนะฮะ อย่างนี้ ก็จะได้ประมาณนี้คือ 1 กิโลเนี่ยครับ 1 กิโลประมาณนี้เลย ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันปลูกได้ 1 ปลูก 2 ปลูกเลยนะครับผม ไม้มาใหญ่สมบูรณ์พร้อมออกดอกนะฮะ อันนี้ก็คือเตรียมออกดอกนะครับผม ที่ใบร่วงๆนี่ไม่ใช่ไม่ออกนะ ยังไงก็ออกดอกนะครับผม เพราะไม้มันมาสมบูรณ์มากไม้สดนะครับ ป่านี้มาสดเลย1กิโล500 บาท ขอค่าส่ง 50 บาท เป็น1กิโล550 บาทนะครับผม ใครอยากได้เยอะขึ้นมาหน่อย ผมให้ไปเลย5กิโล2,000 ส่งฟรี เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม 10กิโลผมคิดแค่ ถ้า 10กิโลปกติมันจะ 4,000นะผมคิดแค่ 3,800อะ 3,800 ส่งฟรีนี่คุ้มมากนะฮะ ค่าส่งก็ประมาณเนี่ยค่ะ 10กิโลก็จะประมาณกล่องใหญ่นี่เลย 10กิโลผมคิดไป 3,800 บาทรวมส่ง เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 8988 0959418988 เอื้องผึ้งหลวง กล้วยไม้ที่เป็นตำนานของเราที่มีปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทย ทนแดดเลี้ยงง่ายนะฮะ เป็นไม้พม่า ไม้มาสวยครับผม สวยเลยแหละ สวยแบบบาดใจเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากรับตัวนี้ไปปลูกนะครับผม สวยๆเลย 2 กอโลก็มีนะครับผม อันนี้คือ 2 กอ 2 กอแบบนี้โลนะครับผม แบบนี้เลย ใครสนใจทักแชทแอดไลน์หรือโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ 0959418988 ครับผม เอื้องผึ้งหลวงทนแดดเลี้ยงง่าย ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ของประเทศไทย กล้วยไม้ป่าแท้ดอกหอมอ่อนๆ 1 กิโล 500 บาท ขอค่าส่ง 50 5 กิโล 2,000 บาทส่งฟรี 10 กิโลเอาไปเลยในราคาพิเศษ 3,800 บาท ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับผม สวัสดีปีใหม่ทั้งไทยและจีนนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ สวัสดีครับ